อ่ะวันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะออกมานอกห้องเรียน เรา จะ เรียนการสืบเสาะอิสระ วันนี้ว่าแต่ว่าเราอยากสืบเสาะอยากค้นหาเรื่องอะไรดีเอาให้นักเรียน ลองนึกลองคิดดูดิเราจะสืบเรื่องอะไรสืบค้นเรื่องอะไร
นู่นไงครับมะขาม
นู่นไงครับมะขาม
ครับ
เออเอามะขามกี่คน
ห้าคน
อ่ะ เห็นเห็นด้วยใช่ไหม
ครับค่ะ
เอออันนี้เราเลือกเองนะว่าอยากสืบค้นเรื่องต้นมะขามใช่ไหม เออ เพราะอะไรนักเรียนกลุ่มเราจึงอยากสืบค้นเรื่องต้นมะขาม
อยากรู้อยากเห็น
อยากรู้อยากเห็นเอาคนอื่นมีเหตุผลอะไร
หนูเคยชิมมะขามแล้วค่ะ มันมีรสเปรี้ยวกับรสหวาน
เออมีทั้งรสเปรี้ยวรสหวาน
มันมีหลายต้นมากเลย
มีหลายต้นมากเลย เอาคนอื่นมีเหตุผลอะไรไหมจึงอยากสืบค้น
หนูแยกไม่ออกว่าต้นไหนเปรี้ยวต้นไหนหวาน หนูไปเที่ยวเขาค้อมาเห็นร้านขายเต็มเลย
เราจะไปสืบค้นหาความรู้เรื่องของต้นมะขามได้ที่ไหน
ครูครับครูครับ ที่ห้องคอมครับไปค้นอินเทอร์เน็ตเอาครับ
เออที่ห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ครับ
เออ อ้าวไปเลย เชิญ เข้าไปสืบค้น ในห้องคอมพิวเตอร์
มะขามมะขามส่วนนี้ช่วยเป็นยา
เออจะมะขามเปรี้ยวก่อนหรือมะขามหวานก่อน
เนื้อ เนื้อในจะแก้ มะขามเปียก
สวัสด
สวัสดีครับ
ีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงนักเรียน ไปสืบค้นข้อมูลเรื่องต้นมะขามมาใช่ไหม
ครับค่ะ
ไปสืบค้นแล้วศึกษามาแล้วทีนี้ นักเรียนแยกออกไหมว่ามะขามเปรี้ยวกับมะขามหวาน ลักษณะต้นลักษณะฝักเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงแยกได้ไหม
ค่ะ มันเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ คิดไม่แยกไม่ออกค่ะ
เหมือนกันทุกอย่างเลยแยกไม่ออก ทำไงดีนะ ทำไงดีถึงจะแยกได้ว่าอันไหนเป็นมะขามเปรี้ยวอันไหนเป็นมะขามหวาน นะ
เดี๋ยวตาแล้วก็มารับแล้วถามตาเราก็ได้
บอกเฉย
เออ ตามีความรู้ใช่ไหม
ครับ
โอ้เดี๋ยวตาของต้นกล้าจะมารับแล้วเออเดี๋ยวเราไปถามคุณตาของต้นกล้า
มาแล้ว
เนาะ มาหรือยัง
มาแล้ว
ยัง
เออ
มาแล้วไปเลย
ไหนอ่ะ
ตาครับตาครับ
ว่าไงหรือ
ผมอยากรู้เรื่องต้นมะขามครับ
อยากรู้เรื่องต้นมะขามจะรู้ไปทำไมล่ะ
ระหว่างมะขามหวานและมะขามเปรี้ยวมันต่างกันยังไงครับ
อ๋อมะขามหวานเนี่ยเหรอ มะขามหวานที่บ้านเราใช่ไหม
ครับ
เออแต่ส่วนมากถ้าเราเราดูจากลำต้นมันนะ นะส่วนมากเมื่อก่อนเนี้ยสมัยก่อนเนี้ยขามมะขามหวานเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้ทาบกิ่ง นะเพราะฉะนั้นต้น นะต้นมันก็ไม่ใหญ่มากเกินไป นะอย่างอย่างสังเกตต้นมะขามต้นนี้เห็นไหมเนี่ย ใช่ไหม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันมะขามที่เกิดจากเม็ดเนาะ อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยว เออเกิดจากเม็ดต้นจะใหญ่นะแต่ถ้าเป็นมะขามหวาน นะเราได้ไปดูได้ที่นู่นตรงไอ้หน้าอาคาร
น้องก็แหวก
เออหลวงปู่แหวนใช่ไหม เออมันจะมีเป็นต้นมะขามที่เขาปลูกไว้ โดยใช้กิ่งนะกิ่งไอ้กิ่งที่เขาทาบไว้อะนะมันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะส่วนมากมันจะเป็นพุ่ม นะแต่ถ้าเป็นต้นมะขามเปรี้ยวเนี่ยมันจะสูงทะลุขึ้นไปลักษณะนี้ นะ จำได้ไหม
ปลูกด้วยปลูกด้วยเมล็ด
ได้เนาะ เออ
ต้นจะสูง
เออแล้วต้นนั่นแหละต้นมันสูง
และใหญ่แข็งแรง
ขาวเปรี้ยว
เออ
ออเรือ
เออเขียนถูกไหมล่ะ
ผมเขียนเป็น
เออเออ
ปรอเรือ
เข้าใจยัง
ครับ
เออมะขามเปรี้ยวก็จะ ต้นจะเป็นไงใหญ่ สูงใหญ่มาก นะเพราะว่าปลูกด้วย เมล็ด
เมล็ด
นะแต่ปัจจุบันเนี้ยมันมันก็สามารถที่จะทาบกิ่งก็ได้เหมือนกัน นะ
มะขามเปรี้ยว
จะสังเกตได้อีกอย่างนึงก็คือดู ดูที่รสมันเนาะ ถ้ามะขามเปรี้ยวมันก็จะเป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เออเปรี้ยว นะมะขามหวานมันก็จะ มันมีรสหวาน นะ
ที่
ตาคะตาคะมะขามหวานกับมะขามเปรี้ยวมีประโยชน์ต่างกันยังไงเหรอคะ
มะขามหวานกับมะขามเปรี้ยวประโยชน์ของมันก็คือเราต้องคือใบมัน นะใบ นะใบแก้ แก้อาการ
ครับ
อะไรเป็นไข้หวัดเออแก้ไอไข้หวัดนะ
เจ๊ไอครับ
นะผลหรือฝักมันนะนะ
ใบ
เออสมานแผลในกระเพาะอาหาร นะ
รักษาแผลในกระเพาะอาหารได้
ผลเหรอ
ผลฝักมะขามใช่
เมล็ดกับรากเนี่ยเมล็ดกับรากมันเนี่ยนะเราก็ แก้อาการท้องเสีย นะแก้โรคท้องเสีย
ไปต้มแล้วทำไงครับคุณตา
เอาไปต้ม
ไปต้ม
นะเอาไปต้มอันนั้นอันนั้นตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเนาะ
ครับ
เออเขาทำกันมาลักษณะนี้
เม็ดเอาไว้คั่วเหรอ
เอ๊ะ
เม็ดเอาไว้คั่วเหรอครับ
เอ๊ะเม็ด
ต้มต้มเหมือนกันเป็นเป็นยา รักษาแผลในกระเพาะอาหารได้
อืม
อืมหรือใครจะคั่ว
ผลอะไรนะครับ
ผล แล้วผลผลมันก็ใช้รักษาแผล นะผลลูกฝักมันนะใช่ไหม ส่วนมากเราจะเรียกว่าฝัก ฝักมะขาม
ครับลำต้นเอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
อืม ลำต้นมันถ้ามันใหญ่มากๆนะส่วนมากนะถ้ามัน นะเราก็ใช้ไปเผาถ่านก็ได้เนาะประโยชน์มันนะใช่ไหม เออ ทำทำเฟอร์นิเจอร์ เออทำเฟอร์นิเจอร์แต่ถ้าถ้ามีขนาดใหญ่ ถ้าเป็นพวกโซฟาพวกอะไรนี้ได้อยู่
ขามหวาน
เมื่อกี้นี้เรารู้ลักษณะต้นใช่ไหม เออตอนนี้เรา เราอยากรู้อะไรนะ
มะขามหวานครับ
ลักษณะมะขามหวานต้นมะขามหวานหรือฝัก
ครับ ฝักครับ
ฝัก
ฝัก มันมันก็สังเกตง่ายที่ว่าลักษณะของมันก็คือถ้าเป็นมะขาม มะขามหวานเนี่ยนะฝักมันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ส่วนมากมันจะเป็นฝักกลมๆเนาะ
ใช่ ใช่ฝักกลมๆ
เออออกกลมๆนะ
ฝักไม่ใหญ่แต่แต่ทุกวันนี้
นะ
มันก็มีการ พัฒนาเนาะผสมพันธุ์เออ
อืม นั่นแหละ แต่สังเกตง่ายๆก็คือดูที่รสมันเนาะ
เออเออ
เออที่รส
ชิมชิมที่
เออรสมันจะ
เนื้อในฝัก
มะขามเปรี้ยวมันก็จะเปรี้ยวนะมะขามหวานมันก็จะหวาน ลักษณะนั้น อืม
ตาครับตาครับขอบคุณที่ให้ความรู้กับผู้คนนะครับ
เออถ้า
ขอบคุณครับ
ถ้าอยากถามอะไรก็ถามอีกนะ
ครับ
เออ
เรามาสำรวจมาดูต้นมะขามจริงๆ นะ อันนี้เป็น ต้นมะขามที่ มีขนาดใหญ่สูงแข็งแรงนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นมะขามเปรี้ยว นะ เอาเดี๋ยวเราลองชิมฝักมะขามนี้เนี่ยครูเก็บมาจากต้นนี้
ครับ
เออว่าจะเป็นมะขามเปรี้ยวอย่างที่นักเรียนไปศึกษามาจริงไหม
ครับ
อ่ะใครจะเป็นคนชิม
ผมมีแล้ว
เออ
เปรี้ยว เปรี้ยว
ต้นใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
สูงไหม
สูง
เออเอาดูต้นมะขามเห็นไหม ตั้งแต่โคน
เดี๋ยวนะ
จะมีขนาดต้นใหญ่สูง
กำลังหน้า
แข็งแรง เออ
เปรี้ยว พี่ต้องหันตรงนี้ดิ
เอาดูลักษณะแล้ว ตามที่เราไปศึกษาข้อมูลมา จะแยกได้ไหมจะตรงกับที่เราศึกษามาหรือเปล่า เอาเป็นยังไงชิมแล้ว
เปรี้ยว
ชิมแล้ว
เปรี้ยว
เออฝักเนื้อมะขามในฝักจะมีรส
เปรี้ยว
เปรี้ยวเออเปรี้ยวแสดงว่ามะขามต้นนี้
เปรี้ยว
เป็นมะขาม
มะขามเปรี้ยว
เออเป็นมะขามเปรี้ยว ดูใบที่เหมือนกันไหม
หวาน ไม่
เออเอาสังเกตใบไว้เดี๋ยวเราจะไปดูอีก
เอาไปด้วยดีกว่า
อีกต้นหนึ่ง ซึ่งจะมีลักษณะ ไม่เหมือนต้นนี้
ต้นออกต้นต่ำ
เออ อ่าเรามาดูมะขามอีกต้นหนึ่งซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากต้นเมื่อกี้นี้เออต้นนี้มีลักษณะยังไง
ต้นเตี้ยๆเป็นพุ่ม
มีฝักเป็นกลมๆแต่กิ่งเป็นพุ่ม
เยอะ
ชิงแล้วอร่อย ไอเทียนแล้วหวาน
ไปไปด้วยไปดูว่ามันต่างกันไหม
อันนี้มะขาม
มะขามเปรี้ยว
มะขามหวานอันนี้มะขามหวาน
มะขาม นี่มะขาม
อันนี้มันเล็กกว่า
มะขาม
ใบมันไม่เหมือนกันเลยอันนี้มัน
มะขามหวานจะเล็กกว่าแล้วมะขามเปรี้ยวจะใหญ่
ใบมันยาวๆหน่อย
อันนี้ใหญ่อันนี้เล็ก มันไม่เหมือนกันเลย
ใบมันจะยาว
ใบใบใหญ่จะออกดอก
อันนี้อันนี้ยาวมาก
น้อยกว่ามะขามหวาน
เดี๋ยวนะสีมันก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
อันนี้เข้ม
มันเป็นอันนี้สีอ่อนอันนี้สีเข้ม
ขนาดก็ต่างกันด้วยอ่ะ
เร็วมากเลย
ฝักฝักไม่เหมือนกันเลย
ฝักก็ไม่เหมือนกันเลย
อันนี้จะออกไปทางด้านกลม
อันนี้จะออกทางบ้านคดเคี้ยว
อันนี้จะเป็น แบนๆออกแบนๆแล้วก็
คดเคี้ยว ค่ะ
กลมๆแต่อันนี้มันเป็นเป็นเข้มอันนี้เป็นกลม
อ่ะวันนี้เราจะมาร่วมกันสรุป กิจกรรมสืบเสาะอิสระนะกลุ่มของเราไปศึกษาไปสืบค้นเรื่อง มะขามใช่ไหมเอออ้าวลองช่วยกันสรุปดูที่ว่าเราได้ข้อมูลอะไรมาแล้วสรุปออกมาเป็นอะไรได้บ้าง
มะ
สวัสดีครับ ก็กลุ่มเรากลุ่มมะขามค่ะ
กลุ่มพวกเรากลุ่มมะขาม จะมานำเสนอ การศึกษาอิสระเกี่ยวกับมะขาม ต้นมะขามหวาน จะมีใบ มากกว่ามะขามเปรี้ยวใบจะน้อยกว่ามะขามเปรี้ยวผลก็จะไม่เหมือนกัน ลำต้นก็จะแตกต่างกัน ลำต้นของมะขามเปรี้ยวจะใหญ่กว่าลำต้นของ มะขามหวาน มะขามหวานจะเตี้ยๆ ออกใบเป็นพุ่ม ประโยชน์ของมะขามลำต้น สามารถเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะ บ้าน กิ่งเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงกับถ่าน
ใบ นำมาทำ ทำเป็นยาแก้ไอ
ส่วนรากกับเม็ดสามารถต้มเป็นยาแก้ท้องอืดได้ค่ะ
ฝักสามารถเอาไปขายได้ค่ะ แปร แปรรูปเป็นสบู่ ได้ค่ะ
กลุ่มมะขาม ขอจบการ สืบเสาะอิสระเกี่ยวกับมะขาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ